จะกลับไม่กลับ
ไม่กลับ
ไม่กลับกูกลับเอง
ทำไมไม่ได้
กลับไม่ได้
โน่นประตูออกไปซะ
เดือดร้อน สวยจนได้
เป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวเอาสตีนแงะซะ
ไอ้ถุยนี่องค์หญิงนี่ยังพูดจาอะไรเนี่ย
องค์หญิงไม่ใช่แม่คุณเนี่ย
มึงไม่พูดกับกูนี่
ถ้าเธอมาเป็นพ่อยกจะยกใจเอ่ยโอ้พ่อคุณนายไม่เคยรักมันให้ใครถูกสะกดมนตราเสน่ห์มาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม
เจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือไง
ถ้าเธอมาเป็นพ่อยกจะยกใจให้เลยโอ้พ่อคุณนายไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพักใจให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า
รับไหวเหรอ
องค์หญิง พระองค์ท่านรุนแรง เป็นไงบ้างเป็นไง
สวยอยู่ไหม